ครับผม
ได้ ฮะ
เวลามะเจียงอ่ะ
พบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียง
อืมไอ้ช่องกล้วยไอ้เกียงวะนี่
พลายแก้วศักใบ ครับผมช่องกวยอาเจียงครับ ช่องต้นตำรับครับ
อืม
คุณยาย
หม้อ
กวยอาเจียงจริง
ต้องป่วย
ๆ เนี่ยยาย
กล้วยเกียงก็คือช่วยช่วยสร้างเนาะ
ผม กวย
แปลว่าหยังจ้ะคุณยายบอก FC หน่อยค่ะ
อืมก็แปลว่าคนสมัยแต่ก่อนก็คนกล้วยชาวกล้วยคือคือสวย
ครับ
อืมคนโบราณโบราณ ชาวกล้วย ใครขับรถไอ้เตี้ยบ่
จ้ะพี่นาง
อ๋อมันหูขับรถตั้งแต่
หกตัว
อ๋อมันเก่งเบิดตัวแนวนี้เนาะ
ต้องขับให้เป็นจ้ะ
ลูกมันหัดบ่ล่ะอีน้อยๆ
ยังยังบ่
ยังบ่ทันหัดครับ
น่าจะหัดแล้ว
มอไซค์ยังบ่ฮู้เลยตัวนั้น
ห้ามสำเร็จลูกสาวมันก็ได้
ช้างอยู่พัทยายังอยู่ไหมครับ คุณยาย
ยังของลูกชายตัวหนึ่ง มันจะคลอดลูกแล้ว
คุณยายได้ได้ช้างเยอะเนาะคุณยาย
อืม
ผมแต่ก่อนผมอยู่กับคุณยายตั้งแต่เล็ก ๆ นะครับนี่
บ่
คุณยายจำผมบ่ได้ปะ
จำบ่ได้จำได้อยู่ มันยังน้อยอยู่
นี่จำจำหน่อย
มันยังน้อยจำได้เพียงจำบ่ได้อยู่สวนช้าง
อยู่สวนช้างด้วยกันแต่ก่อนนะครับนี่
อ่า
อยู่กับไอ้คุณเสือกับคุณสิงห์
ไอ้สิงห์ยังเล็กอยู่เนาะ
ยังตัวเล็กๆ
เองพวกเองก็ยังเล็กอยู่
ครับผม
อยู่สวนช้างด้วยกันเหรอคะพี่ควานแต่ก่อน
อืม อืม
อยู่สวนช้าง
อยู่ด้วยกัน
อืม
ด้วยกันเลย สมัยคุณยายกับคุณตายังวัยรุ่นอยู่
แต่ยังหนุ่มอยู่ ซื้อมือ ซื้อมือคุณยายกับคุณตาไปไหนจะลำบากแล้ว
อายุเท่าไหร่ละคะตอนนี้
คุณตาก็เจ็ดสิบสี่แล้ว คุณยายก็
เจ็ดสิบสี่แล้วเถอะ
หกสิบ เออหกสิบเก้าแล้ว
เฮ้อาตาเฮินให้มันนะฮะ
แปดสิบแล้วมั้ง
อ๋อ ตาเฮินอะแปดสิบกว่าเนาะ
เออ
แต่คุณตาต้องแข็งแรงค่ะ
คุณตายังแข็งแรงครับ
ต้องไปไหนมาไหนได้อยู่
เตะปิ๊บยังดังอยู่ครับ
อืม
ไปด้วยกันอยู่กับมันนี่ตะเฮินก็ไปด้วยกัน
ไปไหนจ๊ะ
ไป
ไปวัดป่า
ไป
อืม
ไปไหว้ประกรรม
แล้ววันนี้ทั้งสองท่านจะไปไหนกันคะนี่ มาถึงบ้านยี่สิบหลัง
เราจะไปกินข้าวปลา
อ๋อ
เออไปทานข้าวปลา
ทานข้าวปลากับ FC เหรอคะ
แล้วก็ FC แมว
อืม
สีอ้อย
FC แมวกับ
เออ
FC อ้อย
โอ้ยมันยังไม่มาหรอกมาวันนี้
ก็มาอยู่ที่บ้านยี่สิบหลังนะคะ
ก็ไม่ควานก็เลยนวดให้หน่อย
คุณยายบอกว่า ปวด
ปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดหลังครับ
อืม
ก็เลยให้เหรอ
ก็เลยจัดการนวดให้คุณยายนะคะ ได้ผ่อนคลาย
อ่า
ยายตำพริกแรงเกินไป
โอ้ ธรรมดานะคะ ก็มีเจ็บปวดบ้างธรรมดา ได้อะไรทานคะวันนี้
อันนี้
กับข้าว
ต้มต้มปลาตอนเช้าต้มปลา แต่ตอนกลางวันไอ้เตี้ยจะต้มปลาอีกแล้วมั้ง
อ๋อ จะต้มปลาให้กินอีกแล้ว
อืม
จะไปกินแถวไหนแถวมูลหรือชีจ๊ะ
ชีแม่น้ำชี
ชีชี
แม่น้ำชี
แม่น้ำชีครับ
ตรงที่เราไปถ่ายสารคดีของโครงการไหมคะ
ตรงนั้น
เอาเสียไปนั่งด้วยเด้อนางเด้อ
อ๋อ เสือไปด้วย
เสือไปปูไปปูนั่ง
เออปูนั่ง
ติดติดทั้งหมดกี่เชือกครับ ช้างคุณยายอยู่พัทยาไหมเชือกเดียวบ่
โอ้ ไม่รู้เลยนะ แต่อันนี้จะเอาไปขึ้นตัวผู้อีกแล้วตัวเหนื่อยแล้ว
อืม
เอาตัวไหนคะ
เอาไฟบูนไปขึ้นอันพูนขึ้นแล้ว
เอาเจ๊ให้บุญทับแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ทับแล้วไม่ติด
ทับแล้วไม่ติด
อืม จะเอาขึ้นไอ้ไอ้ไอ้อะไรชื่ออะไร ไอ้ดอยบ่
ไอดอย
อ๋อพ่อของดาว
เออ จะขึ้นไอ้ดอย แล้วก็จะเอา ไอ้ชื่นใจขึ้นด้วย
ชื่นใจอายุเท่าไหร่แล้วครับ ไม่ใช่ยังเล็กอยู่บ่คุณยาย
ไม่ไม่เล็กไม่เล็ก
เก้าปี
เก้าปี
เก้าปีแล้ว
ก็พอดีเลยเนาะ
ถ้าสวนตรงนู้นมันจะออกลูกเลยนะ
โอ้ถ้าสวน
ส่วนน้องนุชเขาเขาทับเร็วเนาะ
เออ
เขาทับเร็วมากเลยนะครับ
ตรงนู้นเล็กๆกับแค่นี้เขายังทำเลย
แต่ติดของเขาจริง ๆ นะ
อืม
<laughs>
อยาก
อยากได้พันธุ์พ่อเบิร์ตเนาะพ่อเบิร์ตก็ ไอ้โบบานใช่ไหมครับโบบาน
เออ จังน้อยกับบัวบานเสื่องเอาเสื่องเอาโลดอือฮึ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
เออ
ใช่บอครับคุณยาย
แม่นไอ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 บัวบาน
บัวบานบัวบานก็กี่ขวบแล้วคะบัวบาน
ดื้อไหมครับโบบานดื้อไหม
ช้างธรรมดา
ห้าขวบ
กำลังซนเนาะวัยนี้
ไม่ใช่ช้างมันซนหรอก ช้างมันพอมันหลุดปั๊บเขาก็ไปตีคุตีอะไรให้มันวิ่งนะ
อื
มันก็อ๋อ
ม เขาก็เลยเหมือนสอนเขา ตื่น
เออ ตื่น ตื่นวิ่งไปหาแม่แม่ก็ทำอีก
ทำไมแม่เขาถึงทำเนาะ
ไม่รู้นะแม่มันทำแรง
เขาไม่ชอบบอก
ไม่ชอบหรอก
ไม่เหมือนช้างตัวเมียนะครับ ลูกช้างตัวเมียนี่ ถ้าเป็นลูกตัวเมียนี่เขาจะชอบนะแต่ว่าลูกตัวผู้นี่ช้างป่าก็เหมือนกันนะครับคุณยาย
เออ
ช้างป่าเขาไล่ทิ้งเลยดิถ้าเป็นตัวผู้นะ
ไอตอนนั้นเด็กๆเนี่ยตอนนั้นเด็กผูกใส่คอแม่มัน พอมันมันชนหน่อยมันก็ทีบ
เตะ
ลุ่มไอ้ไปบูนมันทีบไอ้บัวบาน
แต่ดูดูในคลิปเมื่อวานก็แรงเหมือนกันนะครับ ผมผมยังเสียวแทนเลย
เออ ตำตำเลยใช่ไหม
ตำเลยเลยครับ
ล่มไหม
ไม่ไม่ลงครับแค่สะกิดเนี่ยครับนิดหน่อยสะกิดนิดหน่อย
มันมันไม่ชอบลูกน่ะ
แค่เกือบ อืม
ไอ้นี่มันชอบไปส้นเขา
อืม มันจะเอางาไปแทง
อืมสงสัยแม่เขารำคาญ
ไปแทงไป
ไม่ใช่หรอกมัน
จิ้ม
ว่าบบบานนี่ชอบไปแกล้งเขาก่อน
มัน
แกล้ง
ชอบแกล้งเขาก่อน
ไม่ใช่ เพราะว่าแม่ไพบูลย์นี่ แต่ก่อนเขาหยอกกันใช่ไหม
ครับ
จ้ะ
พอหยอกกันปั๊บมือเขาไปตบถูกงาบัวบานน่ะเลือดไหลเลย
อ๋อ
อ๋อ
ของใส่มันจะจำได้มั้ง
เขาล้างแค้นบ่
แค้น
เออ
แค้นเลยวะ
แค้น ตามภาษาช้าง
อืม
ก็ดื้อปะก็พอประมาณแหละครับ คือช้าง
ทีนี้เขาบอกเสียเขาบอกยายบอกว่า ยาย ไอเรียกขวัญให้ไอ้บัวบานด้วย ยายก็ไม่รู้เรื่องเนาะไอ้ช้างหลุดทำไมต้องเรียกขวัญวะยายไม่รู้ว่าช้างมันทำกัน
อ๋อ
อ๋อ
ยายไม่รู้นะ
แต่ไม่เจ็บแล้วมั้งครับยายไม่เจ็บแล้วมั้ง
โดนนิดเดียวเฉียว
เออเออเออทีนี้ก็ เอาทำไมต้องเรียกโอ้มันตกใจเขาบอกว่า มันมันขาดแล้วมันตกใจ บอกว่าช้างทำกันเขาก็ไม่บอกหรอก
ๆอืม
สักครู่พอผูกข้อต่อแขนเสร็จ FC เขาพูดให้ยายฟัง
อ๋อ
FC เขามาพอดี
อ๋อ
FC มาจาก
เสือเขาไม่กล้าบอกยายเหรอคะ
เรื่องหนักใจอะไรเขาจะไม่บอกยายไง
อ๋อ
เขากลัวยาย
เขาไม่อยากให้ยายคิดมากมั้งครับ
อ่าทีนี้เขา FC เขาบอกว่ายายไม่ได้ดูคลิปเหรอ
อ๋อ
ดูทำไม ยายไม่เคยดู ไม่เคยดูจริงๆอ่าทีนี้เขาบอกว่า
ยายไม่เคยดูนะคะ มี FC โทรมาเล่าให้ฟัง
ช้างมันทำ FC มาพอดีเมื่อวาน
อ๋อมาพอดี
อ๋อมาบอกพอดี
มาเจอมาพูดให้ฟัง
อืม
อ่ามาพูดให้ยายฟังว่าช้างไพบูลย์ทำลูก ยายถึงรู้ว่า โอ้ พอมันให้เรียกขวัญ
อืม
ถ้างั้นยายไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
อ๋อ
เสร็จเลย
ก็
อ่า
ตำก็เขาเรียกว่านักรบก็ต้องมีบาดแผลเนาะใช่ไหมคุณยาย
อ่าอ่าเขาไม่บอกเลยเขาไม่บอก
ก็ต้องมีเจ็บบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม แล้วก็
จึง
เกี้ยงไหนไม่งั้นหยิบไปกินเขาปลา
ครับผมต่อต่อครับ ขัดข้องครับ
อืม ผู้ใด
เอ้ยคุณยายไอ้โบบานนี่เขาทับได้กี่ครั้งถึงได้โบบานครับ
รับแปดครั้ง
แปดครั้งครั้งเดียวใช่ไหมหรือกี่กี่ครั้งติด
ฮะ แปดครั้งครั้งเดียวนั่นแหละ
ไม่ได้ซ้ำสองซ้ำสาม
แปด มันไม่ได้ซ้ำไม่ได้
อ๋อคือทับแปดครั้งแต่ทับครั้งเดียวติดเลยอื
อ่า
ม
แล้วแม่มันแม่เขาน่ะ
เขาเคยมีลูกไหมครับ
ชื่นใจอะ
ไพบูลย์ อ๋อ
ชื่นใจแล้วก็บัวบานลำพูนก็น้ำอ้อย แล้วก็ไพฑูรย์
อ๋อ
สองตัว
ครับผม
อันนี้ก็จะให้เขาทับอีกแล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับ ไม่ใช่หรอกบอกเขาแล้วแหละ
อืม
อ่าช้างตัวนี้มันติดง่ายเนาะ
เขาว่าตัวผู้ เขาว่าตัวผู้ไอ้กว่าจะออกนี่ประมาณยี่สิบสี่ยี่ยี่สามยี่สี่เดือนใช่ไหม
ไม่ไม่ถึงไม่ถึง ยี่ยี่สิบสอง
ผมว่ามันแล้วแต่แหละเนาะ
สี่เดือนฮะสี่เดือนยี่สิบสี่เดือนเหรอตา
โบโบบานยี่สิบสี่เดือนใช่ไหมครับ อืม
แต่ไพบูลย์นี่ต้องทับอีก ไม่ไม่ติดแล้ว ถ้ามันติดมันจะประมาณสามเดือนสี่เดือนจับไปมันจะเห็นก้อนแล้ว
สี่เดือนก็รู้แล้วครับสี่เดือน
อ่า
ครับสี่เดือน
อันนี้มันไม่มีเลย
แต่ช้างเก่าไม่เหมือนช้างใหม่นะครับ ช้างเก่านี่ดูยากครับ ช้างใหม่ดูง่ายครับสามเดือนรู้แล้วครับ ช้างใหม่
แล้วมันทำได้ขามครั้งเอง ว่าจะทับไพบูลย์ก็เราก็เขียนไว้ไงวันที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ทับ แล้วก็ให้ ไอ้ชื่นทับด้วย ไอ้ชื่นมันขึ้นข้างหนึ่งแล้ว มันลงหรือมั้งปะเนี่ยได้ช่างงาจักสามตัวเนาะออกมาตัวตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ตัวเมีย ทีนี้ออกมาทีนี้เอาตัวเมีย
เลือกได้บ่ครับยาย
เรียกสิยายอยากได้
ถ้าเป็นช้างดอดิ
ช้างดอต้องเอา แต่ว่าสั่งยายบอกถ้าเอาตัวงาขึ้นนะมันมันจะเป็นช้าง
ช้างงา
ช้างงาหมดเลย
ไม่เป็นช้างดอ
อืม ออกมาก็จะมีงา แล้วควานก็ครบ
ควานก็พอดีเลย
อ่า
พอดีทุกเชือก
ทุกเชือกถ้าเอาช้างงางั้นดีนะเอาเอาควาน
ทุกเชือก ครับ ถ้าถ้าเป็นช้างงาก็อยากให้เลี้ยงคนต่อคนเลย
อืมช้างตัวเมียก็เลี้ยงคนต่อคนเหมือนกัน
ถ้านิสัยดีก็ไม่เป็นไรครับ คนหนึ่งต่อสองเชือกก็ได้ ถ้าช้างตัวเมียเขานิสัยดีหน่อย
คุยนะถ้าโทรหาว่าจ้า
โอ้ยเห็นหา
แม่มันซื้อเสื้อให้มา ตัวละร้อยเดมอง
เอามาเราจิ้นหรอบ่
ยัง
คุณยายจะไปกินข้าวป่านะครับ รบกวนคุณยายแค่นี้แหละครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ สำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆ
อ้าว นี่ยังควายควายควายอะเขาจะตั้งชื่อหรือยายยังไม่
โอ้ควายก็ต้องตั้งชื่อเหรอคะ
เขาตั้ง เขาตั้งชื่อหมดแล้ว แต่ยังไม่
โอ้เขาตั้งชื่อหมดแล้วนะ
ปล่อยคุณแม่มาแล้ว
อ่า
อืมครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับ
จ้า